ดีเจ้าสเปียร์ตอน อยู่ที่นี่จะสบายเกินไปแล้วสิ ฮะ เดี๋ยวฉันส่งแกไปสวรรค์แล้วกันนะ พร้อมยังเหรอแกน่ะ What the fuck มึงว่ากูจะพร้อมทำตืดตืดตืดเชี่ยอะไรล่ะไอ้เด็กแวะเอ็น พูดหามากมั้ง งั้นถ้าแกพูดแบบนี้ ตายไปซะ ช่วยด้วยโปรเจคเตอร์ไม่เห็น โอเค กองทัพฉันพร้อมแล้วแหละฮะ กองทัพฉันพร้อมแล้วแหละ โอ้จีส หวังว่ากองทัพพวกแกจะดีขึ้นกว่าเดิมนะเฮ้ย มาดิ เฮ้ย เอาไม่เนี่ย แกทำอะไรของแกเนี่ย ตายเยอะ แกว่าฉันจะยอมแพ้แกเหรอ ไอ้เจ้าบ้า ฉันว่าฉันต้องรีบบินหนีแล้วแหละ โอเค ฉันต้องบินหนีไปก่อนละบาย ไม่หนีเหมือนเดิมเลย กากมากเลยนะ ถ้าใครหนีฉันเท่ากับกากเท่านั้นแหละ โอเคได้เวลาเปลี่ยนสีของ หน้าจอฉันแล้วแหละ <laughs> ฮ่าฮ่า โอเค ฉันขอกลับก่อนนะเจ้ามนุษย์ โอเค ไปแล้วบาย โอเคเถอะฉันวาร์ปหนีก่อน โอเค ตอนนี้ฉันเตรียมพร้อมแล้วเอ้ยนั่นมันใครเนี่ย โอ้รถถังเหรอ โอเค เดี๋ยวฉันขอบินไปที่ฐานทัพไอ้พวกนั้นก่อนแล้วกันนะฉันจะไปสอดแนมอ่ะ โอเคเพื่อน โอเคเพื่อน ไปละบาย ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย โอเค โอเค หนทางอีกยาวไกลหรือเปล่าเพื่อน ก็ไกลอยู่นะ โอ้นั่นมันเฮลิคอปเตอร์นี่ โอเค เดี๋ยวฉันส่องไฟให้แล้วกันนะ โอเค หนทางอีกยาวไกลใช่ไหม ใช่แล้วอ่ะ หนทางมันไกลมากเลยนะ แนวจริงเนี่ยที่จะเกาะมาแบบนั้นฉันเพิ่งเห็นนั่นแหละว่านายเกาะมา เอ้า เพื่อนเป็นไรอ่ะ นายไปดูน้ำมันให้หน่อย โอ้ไอ้รถถังนี้มีน้ำมันด้วยเหรอ ตรงนั้นแหละถังน้ำมัน โอ้ สวยแล้วเลยมาไงเนี่ยตัวนี้ ฉันว่านะมัน ฉันว่านะ มันอันนี้แล้วแหละ น้ำมันหมดอ่ะเพื่อน เหรอ โอ้ จีส โอเค โอเค เอาน้ำมันไปนะ นี่เหรอถังน้ำมันบ้านนายอ่ะ ใช่แล้วถังน้ำมันบ้านฉันเป็นแบบนั้นแหละ โอ้ Jesus Christ ฉันขอน้ำมันถังทั้งถังได้ไหม ไม่ได้เว้ย กูจะไปที่ฐานครับ ก็ดีนะ ขอโชคดีแล้วกันนะคามาร่า ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับทุกคนว่า อันนี้คือ มัน X กันนะครับ ระหว่าง Projector Man กับ Camera Man แล้วก็ Speaker Man แล้วก็ TV Man เนี่ย จากซีรีส์ Skibidi Toilet ทั้งหมดอ่ะ มันจะมา X กับซีรีส์หุ่นยนต์นี่ของผมนะครับ โอเค โอเค งั้นฉันเติมน้ำมันเลยนะ ติ๊ง ติ๊ง ทำไมเสียงเป็นแบบนี้วะเนี่ย เอาน้ำมันปลอมมาให้กูไปเลย ไม่ใช่น้ำมันปลอมนะเฮ้ย น้ำมันจริงห่วย น้ำมันปลอม ท่านมันเป็นน้ำมันปลอม รถถังนายก็ระเบิดไปแล้วมั้ง แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเกิดไฟละ ขอโทษที มันเป็นน้ำมันปลอม กูบอกแล้ว บัดเสียกูบักอู้อู้อู้ ห่วยบักห้าหัวมึงเอ้ย โอเคนะเพื่อนแค่นี้แหละ ฉันไปแล้วนะ โอเค งั้นนายไปไกลส้นตีนกูเลย อะไรนะ เดี๋ยวกดระเบิดแด้ โอ้ มันเป็น น้ำมันระเบิดบัว แม่นแล้ว มันคือน้ำมัน มันคือน้ำมันระเบิด เมียงว่าง เอา หยิบไฟตัวเองมาอีกว้า โอเคพวกนายน่ะเอาน้ำมันเอาถังน้ำมัน บ้าๆนี้กลับไปดิ ถังน้ำมันบ้าๆเย้ถังน้ำมันบ้า ระเบิดแล้วมั้ง ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่แม่งระเบิดตายหากันหมดแล้วมั้ง ใครโยนไปแบบนั้นน่ะไอ้เหี้ย แล้วมึงจะโยนมาทำไมวะ เพื่อความท้าทายของพวกเรานะ พวกเราไม่ได้มากันแบบธรรมดา โอเค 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 ฉันบินละบาย ฉันไปแล้วนะเพื่อน bye bye เพื่อน ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี ขอให้มึงตายไวๆอะไรนะ อะไรนะว้ากูจะลงไปฆ่ามึงไอ้ Skibidi Toilet เล่น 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 โอเค โอเค โอเคว้าวว้าวว้าวไอ้โย what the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  hell what the hell oh my god เพื่อนฉันจะลงไปสู้กับพวกมัน โอเค เดี๋ยวพวกเราจะลงไปสู้นะ โอเค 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 อย่าลืมใส่ลมส้มซูซีบด้วยสะ ใส่อะไรนะ อย่าลืมใส่ ลมซูซีบด้วย ลมซูซีบ บ้านมึงเรียกว่าแบบนี้หรือไงวะไอ้สัส โอเค โอเค ฉันลงไปแล้วนะ เพื่อภารกิจ เพื่อนใส่ร่มซูซีบด้วย อะไรนะ ฉันเอาไปให้พวกนายแล้ว มันกำลังไป โอ้โอ้ yes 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 ตายกูตายอย่างเขียด ตายปานเขียดเลย เออ อย่างน้อยพวกเราก็ลงมาอย่างดีๆล่ะเฮ้ย แล้วพวกมึงจะลงกันมาทำไมวะ ไปดีกว่า อ้าวไม่ไปกับกูแล้วเหรอ อ้าว ก็กูวาร์ปได้นี่หว่า กูลืมไง เอาเฮ้ยอ่ะเอือก อ้าวอ้าวเอือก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  โอ้โหโอ้มันเกิดระเบิดอะไรขึ้นอ่ะ เอื้อ โอ้ดีนะที่ฉัน เป็นปรสิตคามาร่าเนี่ย แค่ ฉันจะต้องไปที่นั่นให้ได้ แล้วฉันก็จะยิงแต่ว่าสารตอนนี้มันเหลือน้อยมากโอ้โปรเจคเตอร์แมนนายตายไปแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวฉันจะ ทำภารกิจก็จบไปแล้วนะครับทุกคน มันอาจจะสั้นๆนะแต่ว่าก็ ผมเจอกับปัญหาหนึ่งนะครับ นั่นก็คือดูนี่ทุกคน ดูนี่ก่อน มอดผมมันหายไปบางอันเว้ย จริงๆทุกคนรู้แล้วว่ามอดอะไรของผมหายนะ ซึ่ง ไอ้มอดอันเนี้ยผมเพิ่งโหลดมาใหม่เว้ยแล้วซึ่งมันเป็นมอดที่ดีกว่าที่ผมใช้เว้ย นี่มอดคุณดาฟักบูม อันนี้คือคุณดาฟักบูมเลยนะ ดาฟักบีม โอ้โหพังเบิด อันนี้ทีวีวูแมนนะครับ ส่วนนี้คือบิ๊กสปีกเกอร์แมนกับนี่ แป๊บนึงนะคอเอง What the hell Oh my god มึงทำได้ไงเนี่ยอ้าวหัวขาดด้วย โอเคนะครับ ซึ่งมอดเนี่ยที่ผมโหลดมาซึ่งอันเนี้ยมันเป็นมอดที่ผมเพิ่งโหลดมาใหม่ แล้วซึ่งทุกคนต้องดูที่ปัญหาของไททันสปีกเกอร์แมนด้วย แขนมันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ได้แบบอยู่ตรงเนี้ยเว้ย เนี่ยแล้วดู ตรงแขนของมันอันนี้ ดูดิ มันเป็นแบบนี้เว้ย นี่แหละปัญหา และซึ่งผมก็ได้เปลี่ยนหน้าปก หน้าปก ช่องผมไปแล้วนะ ซึ่งเป็นหน้าปกที่เป็นไอ้ไททันสปีกเกอร์แมนอัปเกรดนี่แหละ <laughs> นี่นะครับปัญหามันคือแบบนี้ ตอนนั้นอะ ที่ผมโหลดมาแล้ว รอบแรกอะผมก็นึกว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่าวะ พอผม อันนี้นะครับ พอผมลบ mod ออกปุ๊บมันก็ยังเหลือไอ้ mod เนี้ยไอ้ mod ไททันสปีกเกอร์แมนตัวนี้แหละ ซึ่งมันไม่ยอมออกไปเว้ย ทุกคนอาจจะงงนะครับ ว่าผมลง mod ได้ไง และ ทุกคนอาจจะถามผมว่าผมมี achievement เท่าไหร่นะครับ 13 อย่าง แต่การเอา achievement เนี่ย คือผมแนะนำนะ ให้ทุกคนเปิดเน็ตด้วย เพราะว่า achievement มันจะไม่ขึ้น achievement แรกที่ผมวงกลมไว้เนี่ย อันเนี้ยแหละ คือมันผมว่ามันปวดมือสุดละ มันคือแบบ ผม รอบแรกผมก็นึกว่ามันจะง่ายๆนะ แต่ว่ามันก็ง่ายนิดเดียวแหละ เพราะว่าเราต้องทำแบบนี้ รอ ทุกคนรอไปเรื่อยๆนะ ส่วน achievement อันที่ 14 เนี่ย มันจะ ของผมเนี่ย มันจะเป็นผมต้องดู คลิปของเกมเนี่ยไปเรื่อยๆเว้ย นี่ไง แล้วถ้าอันนี้ปุ๊บ แล้วพอกดกลับมา มันก็อยู่เหมือนเดิมเลย <laughs> แล้วก็มาที่อันนี้นะครับ achievement ที่ 2 ที่ผม ทำนั่นก็คือ achievement ในเกมนี้นะครับ เข้ามาในแมปเลย แมปไหน แมปใดก็ได้เด้อ achievement ที่ 2 ที่ผมวงกลมไว้เนี่ย คือ เป็น achievement ที่เราจะต้องกดปุ่ม เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ ปุ่มเนี่ยแหละ ที่มันขึ้นแดงๆเนี่ย กดไปเรื่อยๆก็จะได้นะครับ ผมขอย้ำนะ ให้เปิดเน็ตไว้ด้วย ส่วนไอ achievement อันป๊อปคอร์นนี่ ทำง่ายมากเลยนะ ถ้าใครทำไม่ได้เนี่ยคือกาก อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ มึงตาย มานี่นะครับ achievement อันนี้นะครับ achievement ป๊อปคอร์น ส่วน achievement เน็ตนี่เนี่ย ทุกคนจะต้อง พอทุกคนเปิดเน็ตอยู่ใช่ไหม ทุกคนก็แค่ปิดเน็ตเว้ย แล้วมันก็จะขึ้นเลยแค่นั้นแหละ จบ ส่วนไอ้ หัวกะโหลกอันนี้ ผมไม่รู้อ่ะ ผมได้มาอย่างงงๆ ส่วนไอ้ achievement เนี่ย ไอ้ achievement ฟ้าแดงอันเนี้ยทำได้ง่ายอยู่นะ เอาเมลอนมา ไฟ น้ำแข็ง แค่นี้นะครับ คือ แล้วไอ้ achievement มีดเนี่ย มันก็ทำง่ายอยู่นะ ไอ achievement มีดเนี่ยทุกคนต้องมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่มุมกล้องนั่นเอง ไอตัวกล้องอันเนี้ยแล้วทุกคนก็ปิดทั้งหมดเลย ปิด อันนี้ผมไม่ได้เปิดอันนี้เพราะว่า ไอตัว BLOOM เนี่ยที่ผมไม่ได้เปิดเนี่ยเพราะว่า ถ้าผมเปิดใช่ไหม มันจะเป็นหนังสยองขวัญไปเลยเว้ย มันจะกลายเป็นหนังสยองขวัญไปเลยปริยายนะครับ เนี่ยดูมันจะกลายเป็นหนังสยองขวัญไปเลยเว้ย พอปิดปุ๊บมันก็ ยกเลิกจากการหนังสยองขวัญ เนี่ย ผมก็เลยต้องปิดไว้เว้ย แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลย แช่แข็งแม่งด้วย ปุ๊บ นี่หนังสยองขวัญไอ้เหี้ย สยองขวัญก็เชี่ยละ แล้วส่วนของ ไอ้รูปไฟอันนี้ที่มันติ้ง ผมจ้างบอกหูว่าได้ยังไง แต่ว่าสำหรับไอ้ achievement MOD เนี่ย ทุกคนก็แค่ต้องไปตั้งชื่อมอดนะครับ ตั้งชื่อมอดที่คุณสร้างมาเอง และไอ้ achievement ไอ้ที่มันมีคำว่า ROWDY อันนั้นนะครับทำได้ ไม่ ยากนะครับ ทุกคนก็แค่ต้องรอ ทุกคนก็แค่ต้องทำแบบนี้ กล่องมา ทุกคนก็จะบอกกันว่า ยิงกล่องให้แตกเหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันค้าง เมื่อกี้มันค้าง ใช้ปืนอะไรก็ได้นะครับยิงจนกว่ากล่องมันจะแตกนั่นเอง ใช้ปืนอะไรก็ได้ยิงจะไปเรื่อยๆอ่ะ จนกว่าปืนจะร้อนอ่ะ ส่วนไอ้ achievement น้ำชาเนี่ยทำได้ง่ายๆนะครับ ก็ทุกคนก็จะต้องใช้ไอ้ตัว อันนี้นะครับนี่ไอ้ตัวนี้แล้วมันจะยิงของกูทำเชี่ยแล้ว สัตว์ ส่วนตัวน้ำชานี้นะครับ เอาทุกคนก็แค่เอาไปไว้ตรงอันนี้นะ ตรงทะเลแล้วก็ใช้อะไรก็ได้ทำลายแบบนี้ แบบนี้ ให้มันแตกเนี่ยปืนเริ่มร้อนละ พอปืนร้อนอ่ะ ทุกคนต้องให้ปืนมันร้อนขั้นสุดเว้ย แล้วทุกคนก็จะได้เลย ขอย้ำอีกรอบหนึ่ง เปิดเน็ตไว้ด้วย ส่วนไอ้ปืนอันเนี้ย คือผม ว่ามันทำยากอยู่นะ คือทุกคน มันอาจจะง่ายนิดนึงก็เถอะ ทุกคนก็จะต้องเอาใช้ปืนเนี่ย ซึ่ง ทุกคนก็จะต้องกดมาที่ตัว อันข้างบนอันนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็กดมาที่รูปปืนนี้นะครับ มาที่อันล่างสุด เลื่อนนี้ออกก่อน อัน350เนี่ยทุกคนกดไปเลย แล้วก็ กลายเป็นลบ100นะครับ แค่นี้แหละ ทุกคนก็จะได้เลย ทุกคนก็อาจจะเถียงมาบอกว่า มันได้จริงเหรอ ไม่เชื่อ ทุกคนไม่เชื่อก็ว่า อัปเดตนี้ผมไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็งงกับไอ้สิ่งนี้อยู่นะ แค่นี้แหละนะทุกคนคลิปนี้